สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator 22 นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ช่องน้าป๊อป 3D นะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมจะพามาเล่น ศักดิ์พัฒนาครับผมนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นอมตะนะครับผมปี 4 นั่นเองนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะครับผมนะฮะก็ขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะฮะส่วนใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป 3D ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดนะคลิปใหม่ๆแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับสำหรับใครที่สนใจ mod นะครับผมนะฮะก็ ติดต่อที่เพจล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องด้วยนะครับผมนะช่องสอนปั้นโมเดลนะครับผมนะฮะ ก็เข้าไปติดตามมาได้เลยนะ ก็รายละเอียดก็ใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์ TikTok ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ <laughs> ฝากทุกอย่างเลยตอนนี้นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมพามาดูรถกันเลยนะครับผมนะฮะนี่คันนี้เป็นอมตะปี 4นะครับผมนี่เลย นะฮะของพี่ศักดิ์พัฒนานั่นเองนะฮะ อันนี้ก็มาอัปเกรดเป็นล้อแทร็ก รุ่นที่สมจริงนะครับผมนะฮะตัวนี้แล้วนะครับผมนะฮะ ช่วงหลังๆนี่ก็จะอัพทุกคันนะครับผมนะ ก็ปากเกี้ยวนะงวงช้างครับสวยงามนะฮะ งาช้างงาช้างนะฮะ นี่พามาดูด้านหน้าก่อนนะครับนี่อันนี้ก็มาในโทนสีดำตัดแดงนะครับผมนะโหดดุดันกันเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้ก็หน้ากากของเขาครับผมนะฮะแบบ เป็นหน้ากากเล็กกระทัดรัดนะครับผมนะฮะ สวยงามนะครับผมนะฮะ นี่ ปากเกี่ยวนี่จะเป็นแบบ รูปอะไรรูปไม่เหมือนชาวบ้านนะครับผมไม่ใช่รูปดาวไม่ใช่รูป หกเหลี่ยมนะฮะ <laughs> ในส่วนฝั่งขวามือนะครับผมนะฮะก็จะมีท่อส่งข้าวนะก็จะเป็นท่อส่งข้าวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับผมนะฮะ ยิงออกแบบเอียงๆนั่นเองนะฮะแต่ก็ ท่อที่ส่งขึ้นอุ้มนะ ก็จะหันมา 1-2 สเต็ปนะครับผมนะฮะเพื่อหลบท่อส่งข้าวนี่นี่เองนะฮะ ก็ดูดีนะดูแบบ สวยอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์นะครับด้านหลัง ไอ้ ไฟท้ายของรถ เก๋งรุ่นหนึ่งนะครับผม <laughs> น่าจะเป็น Revo นะครับผม ไม่ใช่ Evo พูดผิดนะฮะ ด้านหลังเป็นเทอร์โบนะครับผมนะฮะแล้วก็มาในโทนสีดำแบบ ดำหมดเลยนะทั้งเครื่องทั้งท่อเลยนะครับทุกคนนะ ฮะฝั่งนี้ก็เป็นกล้องนะครับผมกาดหม้อน้ำ ก็มีรูป คล้ายๆ ดาวสี่แฉกนั่นเองนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถกันเลยนะครับผม นี่ดูคนขับซะก่อนนะอย่างเท่นะทุกคน ตัวนี้ก็เป็น กางร่มแบบแอนิเมชันนะครับผม นี่จึ๊กเลยนะ ไฟนะฮะสวยงามนะฮะ ยกปากเกี่ยวได้นะฮะหนวดนะผมไม่ใช่ปาก <laughs> พูดผิด นี่ครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะฮะสายพานฝั่งนี้นะ อันนี้ก็เป็นรถโรงงานนะครับผมนะเรื่องของ standard เขาก็จะ มีความ safety นะครับผมนะ cover รอบคันนะครับผมนะป้องกัน การเอามือไปจับเล่นนะทุกคนนะ <laughs> บ้าบอใครจะเอามือไปจับเล่นนะฮะ โอเคก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะฮะเขาก็จะต้อง มีป้องกันนะฮะเพื่อจะได้ผ่านมาตรฐาน ISO นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราวันนี้เราจะขับไปเลยนะฮะ ก็ยังอยู่กับแมป B Gamer นะครับที่มีหัวข้างหน้านะฮะเพราะว่ามันสวยดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปนู่นเลยนะ ตรงที่รถนั้นจอดนะฮะ ไปกันเลยครับผม ก็ขออนุญาตไปทางเจ้าของอู่ด้วยนะครับผมนะเจ้าของโรงงานนะ ก็จำลองรถมาลงเล่นในเกมนะ ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะฮะแค่แบบใกล้เคียงนะ <laughs> แค่มองว่าเป็นรถของศักดิ์พัฒนานั่นเองนะ มาดูมองคนขับนี่มุมกล้อง กำลังเหมาะนะทุกคน โอเคเราจะลงตรงนี้เลยนะฮะ เหมือน อันนี้มันเปิดน้ำได้นะทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดน้ำแป๊บนึงนะจะได้แบบ มีนาน้ำนะฮะ โอเคเปิดไม่เป็นนะทุกคนไม่เป็นไรฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเกี่ยวกันเลยนะทุกคน นะฮะกางร่มนิดนึงเพราะว่ามันจะร้อนนะฮะ นี่อันนี้ก็ใช้เมาส์นะฮะสไลด์ได้เลยนะฮะ ไปกันเลยพี่นะฮะนี่ อันนี้ก็ทำไว้นานนะทุกคนนะฮะก็ นานๆจะออกมาเล่นทีนะครับผมนะฮะ ก็ใครชื่นชอบนะหมอดเว็บไทยนะครับผมนะฮะก็กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ ศักดิ์พัฒนานะครับผมคันนี้นะฮะ ต่างจากตัว S200 นะครับผมนะคนละรุ่นกันนะ S200 เป็นตัวเล็กนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น กลางนะระดับประมาณกลางๆ โอเคเดี๋ยวรอข้ามไปเก็บฝั่งนึงก่อนนะฮะ มันเหลือ คันนี้มัน โหดดุดำนะทุกนะดำตัดแดงนี่เป็นอะไรที่แบบ โหดมากเลยนะฮะ ดุดันนะครับผมนะ ประมาณนั้น <laughs> เอา ช่วงนี้ก็รอรถใหม่ไปก่อนนะครับผมนะกำลังแบบหาแบบนะ คันต่อไปนี่ เราชมก็ได้เลยนะฮะผมคิดว่าจะทำ ขวัญใจชาวนานะครับผมน้องลองไปดูที่ YouTube ไว้ก่อนเลยนะฮะว่ามันสวยขนาดไหนนะผมรู้สึกว่า โดนใจนะครับผมนะไปเจอนะ รถที่ชื่อว่าขวัญใจชาวนานั่นเองนะแบบว่าโอ้โหดูแบบทรงแบบไฮ วัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นชอบอ่ะประมาณนั้นนะฮะ <laughs> จัดแน่นอนนะฮะ รถก็เขาเรียกอะไรนะ ท่อเขาประมาณนี้เลยนะขึ้นแบบนี้ ท่อที่ส่งข้าวแบบอยู่ด้านล่างแบบนี้นะฮะ มันดูแบบเท่ดีนะเป็นเอกลักษณ์นะฮะ ลองเข้าไปดูได้นะฮะตัวอย่างรถนะครับผมขวัญใจชาวนานะฮะก็ กำลังเตรียมการนะฮะ ขึ้นโมเดล 3D นะ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ผมรู้สึกว่าถูกใจมากเลยนะ ขวัญใจชาวนานะ มีหลายรุ่นนะ เป็นรุ่นเล็กนะครับผมนะ ขนาดเล็กขนาดเล็กไม่ใช่รุ่นเล็กนะฮะ ประมาณนี้แหละผมว่าประมาณเท่ากับสักอย่างนี้แหละนะฮะ ต้อง ลงมาขับนั่นแหละ ขับมุมมองภายในแล้วนะเพราะว่า ตัวตีแล้วเลยนะทุกคน เปซ้ายเปขวานะ <laughs> ไอเล็กน้อยนะขออภัยด้วย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวทุกคนโอ้โหดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับผม ใครที่อยากให้ลงคลิปตัวไหนนะครับผมนะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะจัดให้เลยนะครับผมนะฮะ ก็มีติดหนี้ไว้หลายท่านนะที่คอมเมนต์ไว้ยังไม่นะฮะบุญประกอบนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจัดให้นะบุญประกอบนะฮะที่พัฒนานะประทีปพัฒนานะฮะโอ้โห เนี่ยผมอะไม่รู้จักรถเลยนะฮะได้น้องๆนะที่คอมเมนต์มานะครับผมก็เลยแบบเข้าไปดูใน YouTube บางคันก็โอ้โหมันก็สวยงั้นนะ ฮะโอ้โหรถเมืองไทยนี่ผมตามเก็บไม่ทันเลยนะ แต่ <laughs> อู่ใหม่บ้างอู่เก่าบ้างนะที่เราไม่เคยได้ยินบ้างนะทุกคนโอ้โห เยอะมากเยอะมากมายผมว่าเป็นร้อยๆอู่ประเทศไทย นะฮะส่วนใหญ่นี่ก็จะอยู่แถวบางเลนนะครับผมนะ จังหวัด อะไรวะสุพรรณเหรอขออภัยด้วยนะถ้าพูดไม่ถูกนะ อำเภอบางเลนนะเนาะ เอาเป็นว่าอำเภอบางเลนแล้วกันนะ <laughs> คันนี้อุ้มประมาณขนาด 1.5 เอ้ยโอ้โห ชนท่อไม่ได้มองไม่ได้โม้นะฮะ แตกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหสะดุ้งเลยนะ รายละเอียดรถนี่ไม่ค่อยได้ ศึกษาเท่าไหร่นะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะที่ให้ข้อมูล ไม่ตรงอาจจะไม่ตรงนะฮะแต่ว่า น่าจะ 1.5 นะคิดว่านะ เพราะเป็นคันเล็กนะฮะตัวเดินเนี่ย17 นิ้วนะครับผม โล10 ตัวนะฮะ เป็นตัวเดินขนาดเล็กนะครับผม ก็ ในส่วนของรถโมเดลของน้าป๊อปที่จะออกแบบไว้นะก็ได้มีการวาดร่างมาแล้วนะฮะ2แบบนะฮะผมนะฮะก็จะมีรุ่น ปาทังก้านะครับผมนะฮะก็ แรงบันดาลใจมาจากตั๊กแตนปาทังก้านะฮะรูปทรงนี่ จะคล้ายๆตั๊กแตนนะครับผมนะปาทังก้านะ <laughs> แล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะชื่อว่าอีกัวน่านะครับผมนะ มีหน้าตาคล้ายๆ กิ้งก่านั่นเองนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะ <laughs> ผมสเก็ตภาพไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะ รีบทำมาลงให้ดูกันนะ แล้วก็ ทำแจกนะครับผมนะ ก็เป็นรถที่ดีไซน์ขึ้นมาใหม่เลยนะทุกคน รถของน้าป๊อปด้วยนะแล้วก็อนาคตนี่อาจจะผลิตจริงนะฮะ ก็คิดไว้ว่าจะทำอู่รถเกี่ยวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเกี่ยวไปถึงใกล้รถเราก็จะเทข้าวนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผมนะ ไม่ยาวไม่ยาวนะ เดี๋ยวน้องๆจะเบื่อเนี่ย โอเคครับผม เทกันเลยนะฮะ ก็ยังอยู่กับเจ้าดีก้า270กันนี้นะ ชุมมงคลชัยครับผม เป็นรถที่มีอยู่จริงนะครับผมนะแกะแบบมาจากรถจริงเลยนะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่สมจริงเลยอะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทะลุหมดแล้วอ้าวลูกพี่ โอ้ย ท่านผู้ชมมาอย่างดีเลยอะ เสียหมดเลยว่ะ อ้าว เอาทำไมไม่เทวะ ว่าลืมกด อะไรหรือเปล่านะฮะ ขยับให้ขยับให้ เอาอีหยังวะ เกิดอะไรขึ้น เกิดเหตุการณ์ข้าวไม่เทนะฮะ ถอยให้มันหน่อยนะ เฮ้ย โยโยโย เหมือนถอยลูกพ่วงเลยนะเพื่ออะไรนะ เฮ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเทข้าวไม่ได้ เนี่ยรถไม่เคยมีปัญหานะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย เป็นคนละสายพันธุ์โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปแก้ก่อนนะสำหรับที่นี้ก็แค่นี้นะครับผมลากันไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะฮะว่าจะโชว์เทข้าวสักหน่อยนะฮะขอลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม